ลูกตาลนมสดอร่อยชื่นใจ สวัสดีครับพบกับพี่บ่าวอีกครั้งนะวันนี้จะทำเมนูลูกตาลนมสดนะ พี่บ่าวก็ซื้อลูกตาลมานะ แล้วก็เอามาแช่ไว้ในช่องฟิตนะจนแข็งแบบนี้เลย นะเดี๋ยวจะดูขั้นตอนการปอกกันนะมันก็จะหลุดออกมาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวพี่บ่าวจะแช่น้ำแบบนี้ไว้สักประมาณ5 นาที เอาละพี่บ่าวก็แช่มาสักประมาณ5 นาทีนะพี่น้อง มาดูวิธีการนะ ต้องกดด้านหัวนึงไปก็ได้ ปุ๊บไป ด้านนี้ก็กดไปด้านหน้าแบบนี้ ปุ๊บ เสร็จ ปุ๊บเข้าไป ใช้เวลาแป๊บเดียวในการปอกนะพี่น้องนี่เห็นไหม ง่ายมากพี่น้องเอาละไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยขั้นตอนการหั่นนะเราก็หั่นแบบนี้ไปเลย แข็งยังมีน้ำแข็งอยู่นะพี่น้อง มันไปสัก2 มิลพี่น้อง ก็ใช้สมาธิในการหั่นนะพี่น้องนะทุกอย่างที่ต้องหั่นนะถ้ามีดบาดมือก็จะไม่อร่อยเลย นี่คือส่วนผสมที่พี่บ่าวจะใช้อันดับแรกด้านนี้ก็จะเป็นน้ำมะพร้าวอ่อน1 ลิตรนะด้านนี้จะเป็นน้ำเปล่า1 ลิตร น้ำตาลครึ่งกิโล มะพร้าวอ่อน4 ขีด นมข้นหวาน3 ขีด นี่ก็เป็นกะทิสดเป็นหัวกะทิ500 ml แล้วก็นมสดรสจืด500 ml สุดท้ายก็เป็นลูกตาลนะ ซื้อมา1 กิโลแล้วก็ปอกเรียบร้อยแล้ว เอาละไปดูขั้นตอนการทำกันเลย ขั้นตอนแรกนะ น้ำมะพร้าว1 ลิตร น้ำเปล่า1 ลิตร น้ำตาลทรายครึ่งกิโล พี่บ่าวก็ใส่เกลือนะลงไป1 ช้อนชาแบบนี้ ก็คนๆให้น้ำตาลละลายแล้วก็โรยน้ำเดือด นะตอนนี้ก็น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ก็ใส่ ลูกตาลลงไปเลย ปุ๊บลงไป แล้วก็ตามด้วยมะพร้าวอ่อนนี้ใส่ลงไปเลย หน้าตาดีขึ้นมาเลย เดี๋ยวก็รอให้น้ำเดือดขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะ พอน้ำเริ่มเดือดก็จะมีฟองแบบนี้ ขึ้นมานะเราก็ต้องตักออกไป ก็ตักฟองออกไป เอาละขั้นตอนต่อมาก็พอน้ำเดือดแบบนี้นะก็ใส่นมสดลงไปเลยปุ๊บลงไปนมสด กะทิสดนะเป็นหัวกะทิ แล้วก็ต่อด้วย นมข้นหวาน พอใส่เรียบร้อยแล้วก็ปิดไฟได้เลย ทีนี้ก็ต้องค่อยๆคนนะ เพราะว่ามันเกือบจะล้นหม้อแล้ว แบบนี้เรียกว่าจัดเต็มของเต้เลยพี่น้องไอ้ยามันล้นไปหน่อยนะ ก็ได้อยู่เพราะว่าเนื้อมะพร้าวกับลูกตาลมันก็พอดีพอดี เรียบร้อยพี่น้อง พี่บ่าวตักใส่ถ้วยเรียบร้อยพี่น้องไอ้ยาหน้าตา น่ากินอย่างแรง ดู นี่คือส่วนของลูกตาลนะ ก็พี่บ่าวก็ชิมเลย รสชาติอร่อยความหวานกำลังดี มีความมันของกะทิสดที่เราใส่ลงไปนะ แล้วก็ความหอมของน้ำมะพร้าวไอ้ยา สำหรับลูกตาลนะ มันก็มีรสชาติของมันที่น่ากินแบบนี้อยู่แล้วนะ ดู แล้วก็ พี่น้องสามารถที่จะใช้ส่วนผสมที่พี่บ่าวบอกไปเลย พี่บ่าวกะปริมาณแบบเป๊ะๆไว้ให้เลย ถ้าใครจะลองทำก็สามารถที่ใช้สัดส่วนที่พี่บ่าวทำเป็นตัวอย่างวันนี้ได้เลย เอาละก็เป็นนั้นว่าเสร็จสิ้นภารกิจนะวันนี้มาแปลกนิดนึงเป็นเมนูขนมหวาน แล้วพบกับเมนูอื่นของพี่บ่าวได้อีก ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้อง